โอ้ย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  ไปเราไปทั่วทุกเส้นทางไม่ว่าอีสานหรือกลางจะเหนือใต้ออกตก ไม่ว่าลุยน้ำขึ้นบกจะร้อนแรงหรือฝนตกเราจะยกครัวมา ถึง ออกเดินทาง หาที่มา ของอาหารรสโอชาภูมิปัญญา ภัตตาคารบ้านทุ่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการภัตตาคารบ้านทุ่งครับรายการสารคดีที่มุ่งส่งเสริมความรู้และก็เคียงคู่กับความอร่อยนะครับเช้านี้สตังค์และทีมงานเราตื่นขึ้นมาต้อนรับแสงอรุณอยู่กันที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับภารกิจหมุดหมายปลายทางในการติดตามค้นหาแหล่งต้นตอของอาหารพื้นบ้านวันนี้นะครับสตังค์จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เรื่องราวของพืชพื้นบ้านและก็ประจำถิ่นของที่นี่ชนิดหนึ่งครับที่หลายๆ คนอาจจะไม่เชื่อว่าสามารถนำมารับประทานได้นะครับและเรื่องราวที่สตังค์จะพาคุณผู้ชมไปค้นหากันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของต้นแสมครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องราวดีๆอะไรบ้างเกี่ยวกับต้นแสมคุณผู้ชมติดตามมาพร้อมๆเลยนะครับเชิญครับ ไปเราไปทั่วทุกเส้นทางไม่ว่าอีสานหรือกลางจะเหนือใต้ออกตก ไม่ว่าลุยน้ำขึ้นบกจะร้อนแรงหรือฝนตกเราจะยกครัวมา ออกเดินทาง หาที่มา ของอาหารรสโอชาภูมิปัญญา ภัตตาคารบ้านทุ่ง น้ำกระจายครึ่งตัวเลย <laughs> ผมขอแนะนำให้รู้จักกับน้องโพนะครับหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวนะครับคนในพื้นที่ที่จะพาพี่สตังไปเรียนรู้เรื่องราวของ
ต้นแสมครับ
ต้นแสมนะครับแล้วก็น้องโพนะครับเป็นแฟนรายการด้วยติดตามบ่อยไหม
ก็เกือบทุกอาทิตย์เลยฮะ
จริงไหม
จริงครับ
เหรอครับชอบอะไร
ก็ชอบวิธีการนำเสนอฮะวิธีกรพี่ลุยดี
<laughs> แล้ววันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ก็จะพาไปลุยเหมือนกันฮะ
พาไปลุยเหมือนกันและสภาพที่เราจะไปเป็นไง
ก็อย่างเดี๋ยวเราต้องเดินเท้าไปบนคันดินนะฮะบงบางกุ้งที่นี่เราจะเป็นอาชีพประมง
ครับ
กลับเย็นเดี๋ยวได้มาทันเดี๋ยวบ่ายได้รีบกลับ วันนี้ต้องออกไปธุระจริงๆ
เมื่อทายทักกันเสร็จสับเราก็ขยับขนสัมภาระลงเรือ ส่วนสตางค์ก็ใช้แรงที่เหลือเดินย่ำไปบนคันดินที่เหนียวติดหนึบกว่าจะย่างขาก้าวยก ก็เล่นเอาสะทกสั่นสะเทือนไปทั่วโคนขา แต่เป้าหมายรออยู่ข้างหน้าจะช้าอยู่ใหญ่ไปลุยกันเลยครับ คุณผู้ชมครับกว่าจะมาถึงนะครับ รองเท้าเนี่ยถอดให้ดูกันเห็นๆเลยครับว่า มันลำบากขนาดไหน <laughs> เลอะมาเลยอ่ะ สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับน้าผู้ใหญ่
ถ่ายวิดีโออยู่ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือน้าผู้ใหญ่สมอนะครับ
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้จักนะ
อ่าฮะมีใครรู้จัก
แล้วทำไมที่นี่เขากินกัน
คนโบราณน่ะเขากินอะไรกันเขาไม่มีหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่มีอะไรกินแล้วเขาก็กินวิถีชีวิตอยู่ในท้องทะเลเนี่ยแหละ เม็ดแสมเนี่ยแหละเป็นอาหารหลักเอาไปเชื่อมเอาไป แกงบวชหรืออะไรอย่างเงี้ยดีใจมากเลยที่คุณสตังค์น่ะมาพลิกประวัติศาสตร์คือมาฟื้นฟูว่าอดีตของคนเราน่ะอยู่กันยังไงกินการเป็นอยู่การกินอาหารการกินเนี่ยเขาอยู่กันยังไงกินอะไรเพราะว่าลูกแสมในเด็กเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้จักแล้วว่าคืออะไร
ครับอย่าว่าแต่เด็กสมัยนี้นะครับ สตังค์จะย่าง 30 และ 29 เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าสแมกินได้คือก็เวลาไปเที่ยวทะเลนะไปปลูกป่าโกงกลางอะไรเงี้ยก็จะมีก็เคยเห็นต้นสแมนะ
อ่า
แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าสแมมันทานได้ แสดงว่าการรับประทานสแมเนี่ยไม่ได้มีทุกที่
อ่า ไม่ได้มีทุกที่
คือต้นสแมอาจจะมีหลากหลายที่เนาะแต่ว่าการรับประทานสแมเนี่ยไม่ได้มีหลายที่
อ่าฮะ เราก็กินกันเนี่ยแหละโบราณเขากินกันมาลำไยทะเล
ลำไยอะไรนะยาย ลำไยป่าสแมมีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือว่าลำไยป่าเพราะว่ามันออกพร้อมกับลำไย
ลำไยป่า อ่า ลำไยจากวัด
หมู่บ้านขุนสมุทรเนี่ย
ค่ะวัดขุนสมุทรหยุด
มีการสืบทอดหรือว่ามีภูมิปัญญาในการนำสแมมาทำเป็นอาหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายุร่วมๆ100 กว่าปี
อ่า
โหนี่มันนานมากเห็นได้ข่าวว่าทั้งบ้านเนี่ยเป็นแฟนรายการเหรอ
แฟนเขาก็ดูประจำแล้วคนเขาบอกอ้าวคุณสตังค์มาโอ้โหดีจังเลยแกไปไหนนะหม้อข้าวแกดำปิดปีอะไรแก เขาบอกว่าเขาคนเขาติดเยอะพอบอกว่าคุณสตังค์จะมาเนี่ยเขาจะแจ้งบอกเลยโอ้โหแกไปถ่ายทำที่ไหนนะ โอ้โบราณดีจริงๆเลยแกไปพลิกประวัติศาสตร์นะ
อ่าฮะ
ให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้รู้ว่าวิถีชีวิตการกิน
ครับ ครับ
นะคะการสืบทอด
ครับผม
อายุของข้าวของอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับผมคือแต่ว่าน้ำผู้ใหญ่จำได้อยู่อย่างเดียวคือหม้อดำหม้อข้าวดำปิดปี
แต่บอกสัญลักษณ์ของคุณไงเขาบอกคุณไปไหนก็โหนี่มาห่วงมาข้าวแกไม่รู้ไปขุดตรงไหนมา
เป็นแฟนรายการเหรอครับ
เนี่ยแฟนจะเป็นแฟนรายการ
แหมนี่แฟนตัวยงกำลังนั่งกรอกน้ำอยู่นะฮะยังไม่พูดเดี๋ยววันนี้สตางค์จะขอติดตามน้องโพเพื่อไปหาแหล่งต้นตอก่อน
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บลูกแสมมาแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะนำมาเข้าครัว
มาปรุงอ่า
เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีหลังจากแวะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางเลาะเลียบคันดินเพื่อไปยังถิ่นดงแสม เดินผ่านบ้านเรือนแวะทักทายเยี่ยมเยือนลุงป้าน้าอาแต่มีบางอย่างที่ทำให้สตางค์ตกกระจายถึงขั้นเซอร์ไพรส์หลั่นล้าไปดูกันเลยครับว่าคืออะไร โอ้ปลาอะไรอ่ะ
สีซอ
ปลาสีซอ
เสียงร้องนะ
เออ
เขย่าเขย่าอีกที
อันนี้คือที่มาของปลาสีซอ ก็เพราะว่าเขาร้องได้ครับคุณผู้ชมครับ เขาจะร้องเหมือนเสียงซอ นั้นเดี๋ยวเราค่อยอุดหนุนคุณลุงเพื่อไปเป็นอาหารมื้อเที่ยงกัน ขอบคุณมากครับ ออกเดินทาง หาที่มา ของอาหารรสโอชาภูมิปัญญา ภัตตาคารบ้านทุ่ง ไปไหน
หลังวัน
อันนี้ป่ะโพ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกใหญ่ๆใช้ได้ครับ
อย่างนี้ใช้ได้เลยครับ
อ่า
ก็คือ พอเห็นลูกใหญ่ๆก็เด็ดเลยนะ
ใช่ครับเด็ดได้ออกได้เลย
เมื่อกี้บางต้นครับคุณผู้ชมครับ เดินมาเนี่ย เต็มต้นเลยนะ แต่มันอยู่สูงเราแบบว่าลงไปไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกต่างระดับเนาะ
เนี่ย
วิธีการก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะโพนะ
ครับก็เก็บ
เห็นลูกโตๆก็เด็ดได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับผม ไข่นะมีลูกพวงเลย
เอาเลยโพเด็ดเลย มีไหมโพ
นี่ครับต้นนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ครับ นี่ก็มี นี่ก็มี
อ้าวนี่ทำรายการให้นี่
ใช่ครับ
ออกที่ไหนเนี่ย
ออกอีก 2-3 อาทิตย์ครับ ดูเรื่อยๆ จะได้เจอ
เห็นไหม
โอ้ย ลูกนี้มันแตกออกมาอย่างนี้ แล้วส่วนที่เราจะเอาไปกินนี่คือส่วนไหนอะ
จะเป็นส่วนเนื้อด้านในอะครับ
ส่วนนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือลอกเอา
ใช่ครับ เปลือกลอก
นี่เปลือกออกนะครับ ก็คือจะมีเปลือกห่อหุ้มอยู่1ชั้น อันนี้คือเปลือกที่ห่อหุ้มเขาไว้นะครับ แล้วก็อันนี้คือส่วนไหนที่เรากินครับน้องโพ
ส่วนเนื้อด้านในเนี่ยครับทั้งสี่ชิ้นเนี่ยครับ
เนื้อนี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าเขาจะมีคล้ายๆเป็นฝาประกบอะนะ
ฮะ
ข้างในเขามีอะไรเนี่ย
ก็อันนี้เป็นเกสรครับ
เกสรเหรอครับ
ครับเวลาเรากินแล้วต้องเอาตัวนี้ออกด้วย
ไม่งั้นแล้วมันเป็นไงขม
มันก็จะขมอะฮะ
อ๋อครับลูกแสมเนี่ยมันมีกี่ประเภทมันมีกี่ชนิดครับ
ถ้าเป็นแบบชาวบ้านเรียกกันเลยนะฮะก็จะเรียกสองชนิดก็คือแสมขาวแสมดำ
แสมขาวกับแสมดำ
ใช่ครับก็เรียกตามสีผิวของลำต้นที่เราเห็นเลยฮะ
ครับแล้วมันมีความแตกต่างอย่างอื่นด้วยไหม
ถ้า ก็มีครับทั้งใบกับดอกใบดอกมันเหมือนกันก็มีใบถ้าเป็นแสมขาวเนี่ยใบมันจะกลมรีแต่ถ้าเป็นแสมดำใบมันจะเรียวแหลม
ครับ แล้วอย่างไหนทานอร่อยกว่ากันครับ
ส่วนใหญ่จะใช้แสมขาวเนี่ยครับเพราะว่าลูกผลมันจะใหญ่กว่า
อันนี้คือลักษณะของลูกของแสมขาวครับลักษณะแป้นๆ
ครับแบน
นะครับ ส่วนแสมดำเนี่ยมันจะลักษณะรีๆแต่อันนี้ยังผลเล็กอยู่อาจจะยังใช้ไม่ได้
ๆยังเล็กใช่ครับยังโตไม่เต็มที่
ถ้าเกิดว่าผลใหญ่ก็อาจจะเท่านี้แต่ว่ามันจะรีแบบนี้
ใช่ครับ
ครับ แล้วรากที่เราเห็นโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรากใช่ไหมฮะ
รากอากาศครับ
รากอากาศเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ไว้ดูดซับออกซิเจนจากน้ำอะครับดูดซับอากาศจากน้ำเพราะว่ามันจะโดนรากเนี่ยมันจะโดนน้ำท่วมเกือบทุกวัน
ก็คือว่าเวลาที่น้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะท่วม
ใช่ครับ
จนมิดโคนเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นรากที่โผล่ขึ้นมาก็เพื่อมารับออกซิเจน
ครับมาดูดซับอากาศในปรุงอาหารของต้นของเขาอะครับ
ใช้ในการ ปรุงอาหารเนาะ ไม่ใช่แค่เราครับที่หากินเนาะต้นไม้ก็ต้องหากินแล้วก็สู้กับธรรมชาติด้วยคือถ้าน้ำท่วมเนี่ยธรรมชาติของรากเขาก็จะต้องโผล่ขึ้นมา
ครับก็ต้องหากินเหมือนกัน ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือธรรมชาติแท้ๆเลย คุณผู้ชมครับแสมจะมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบริเวณส่วนใบนั้นจะมีต่อมขับเกลือเพื่อช่วยควบคุมระดับความเค็มถ้าช่วงไหนที่มีอากาศร้อนหรือแดดจัดใบของต้นแสมจะห่อตัวเพื่อลดการคายน้ำแหมช่างเก่งในการปรับตัวจริงๆนะจ๊ะต้นแสม หลังจากนั้นสตังค์และน้องโพก็ตะเวนเดินเก็บแสมต้นโน้นทีต้นนี้ทีไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้านแต่แถวนี้จะมีอาชีพประมงชายฝั่งอย่างเช่นการหาปูหาปลาจับสัตว์น้ำและการทำกะปิจากกุ้งเคยตัวเล็กๆรสชาติของเคยที่นี่อร่อยดีไม่แพ้ที่ใดเลยล่ะครับ พี่เด็ดข้างก้านหน่อยนะ คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือลูกต้น
ลำแพน
ลำแพนนะครับน้อง บอกว่าทานได้
ครับ
ทานสดๆได้เลยเหรอ
ทานอันนี้ทานสดได้ครับ
นั้นเดี๋ยวเรามาทดลองรสชาติกันนะครับเอาอะไรออก
เอาจุกมันออกครับเอาจุกบนออก
เอาจุกบนออก รสชาติมันจะออกมาเป็นไงฮะ
ถ้าอ่อนเนี่ยมันจะฝาดแต่ถ้ามันแก่แล้วมันจะเปรี้ยวอมหวานนะฮะ เปรี้ยวฮะ
นี่แค่กัดกึ่งเอง
มันยังอมฝาดนิดๆเพราะว่ายังแก่ไม่จัด
มีเมล็ดด้วยเหรอ
มีครับมี
แต่มันเป็นความเปรี้ยวที่อร่อยมากเลย
ธรรมชาติฮะรสชาติของธรรมชาติเลย
ด้วยความที่สตังค์อาจจะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วมั้ง พี่ชอบกินเปรี้ยวอะ
ครับ
แต่มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อยอะครับเหมือนเปรี้ยวเหมือนมะดันอะ
เปรี้ยวแบบตามธรรมชาติของเขา
แล้วก็แบบ เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
ก็เดี๋ยวถ้าเป็นชาวบ้านก็จะไปทำไปจิ้มกะปิหวานฮะ เดี๋ยวเราเก็บไปทำแบบเก็บปีหวานจิ้ม
อร่อยมาก อร่อยมากแต่เปรี้ยวมาก <laughs> ลูกนี้ใหญ่เลยคุณผู้ชมครับหลังจากที่สตังกับน้องโพนะครับเราร่วมกันเก็บเด็ด ลูกแสมสดๆจากต้นอย่างนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ร่วงเลยอ้าวแล้วถ้าร่วงอย่างนี้เนี่ยมันไปตกมันโตขึ้นไหม
โตครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นต้นอ่อนอย่างที่เห็นตรงนี้ครับ
อ๋อมันก็จะแตกต้นอ่อนขึ้นมาก็คือไม่เสียของถึงแม้จะตกไปก็ไม่มีผล
ไม่เสียครับ ไม่มีผลครับ
ใช่ไหมครับหลังจากที่สตังกับน้องโพนะครับร่วมกันเก็บเด็ด ลูกแสม สดๆจากต้นอย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะนำแสมเหล่านี้นะครับที่เราได้เกือบเต็มกระบุงอย่างนี้แล้วนะครับไปเข้าครัวเพื่อปรุงเมนูเด็ดๆกันเนาะตอนนี้บรรดาคุณยายต่างๆคุณน้าต่างๆกำลังรอเราอยู่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามเข้าครัวพร้อมๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับมาถึงเมนูแรกในวันนี้นะครับสตางค์ได้รับเกียรติจากป้าพานะครับวันนี้ป้าพาจะมาปรุงเมนูอะไรเป็นเมนูแรกครับ
แกงคั่วปลากล้วยกับเม็ดแสม
เดี๋ยวมาดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าเมนูแรกเนี่ยเราจะนำปลากล้วยนะครับมาแกงคั่วกับเม็ดแสมของเดิมของแท้มันจะออกมาอร่อยอย่างไรนะวันนี้เต็มที่นะป้านะ โอเคนะครับ มาเข้าสู่เมนูเลาะเลียบริมเลอาหารที่ตังเกหลายคนเกิดมาก็ไม่เคยรู้จักแต่ขอบอกเลยครับว่าอร่อยแซ่บลิ้นยิ่งนักกับเมนูแกงคั่วปลากล้วยกับเม็ดแสม เริ่มต้นขั้นตอนแรกเราก็จัดการแกะเม็ดแสมเลือกเอาเฉพาะส่วนเนื้อในและที่สำคัญนะครับเราต้องไม่ลืมที่จะแกะเอาส่วนของเกสรแบบนี้ออกด้วยเพราะจะทำให้ขมเวลานำไปต้มยำทำแกงจะเสียรสชาติจากนั้นจึงนำไปแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้1คืนเพื่อให้ความขมขื่นค่อยๆคลายตัวคุณป้าบอกว่าในสมัยก่อนนั้นคนโบราณโบราณจะใช้ขี้เถ้าเตาถ่านนี่แหละครับแท้นักหนาทีเดียวจากนั้นจึงนำไปล้างน้ำแล้วนำมาต้มประมาณ10 นาทีเม็ดแสมก็พร้อมที่จะมอบความอร่อยแล้วล่ะครับ มาเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมพริกแกงอันร้อนแรงฉบับคุณป้าโดยการหั่นตะไคร้ฝานผิวมะกรูดซอยข่าแล้วนำทุกอย่างที่รอท่ามาใส่ในครกหยิบยกสากกระเบือมากระทุ้งกระแทกเมื่อทุกอย่างค่อยๆแหลกจึงเด็ดพริกแห้งใส่ตามลงไปหากเราไม่ได้แช่พริกแห้งในน้ำเคล็ดลับคือให้ใส่กะปิตามลงไปนะครับเพื่อช่วยให้พริกแหลกไวยิ่งขึ้นยังไงล่ะครับปิดท้ายเราจึงใส่กระเทียมแล้วก็หยันตำเพื่อเตรียมไว้ให้เสร็จสรรพจากนั้นเราก็มาจัดการตั้งกระทะใส่น้ำมันนำพริกแกงลงไปผัดหยอดด้วยน้ำกะทิผัดต่อไปด้วยไฟที่ร้อนชาปล่อยให้สมุนไพรที่มีคุณค่าส่งกลิ่นหอมฟุ้งออกมา คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าแกงแล้วเนี่ยแล้วจามอย่างนี้นะเขาบอกว่าไงป้า
มันอร่อยมันถึงเครื่อง
แล้วเราก็จัดการเติมน้ำกะทิเพื่อเพิ่มความหวานมันเคี่ยวให้ข้นเข้มและจึงเติมเต็มด้วยเม็ดแสม เมื่อน้ำแกงเดือดสักพักเราก็ถ่ายทักด้วยการปรุงรสเติมน้ำตาลทรายขยายความเค็มด้วยน้ำปลาแล้วเพิ่มกลิ่นหอมมีคุณค่าด้วยใบมะกรูดฉีกจากนั้นเราจึงหยิบยกปลากล้วยตัวขาวสวยใส่ตามลงไปตัดสีสันด้วยความสวยสดของพริกชี้ฟ้าปิดท้ายหลั่นล้าความอร่อยด้วยใบโหระพาเมนูนี้รสชาติจะสุดยอดโอชาขนาดไหนไปดูกันเลยครับ รสชาติของแสมครับคุณผู้ชมครับ พอกัดเข้าไปเนี่ยเจอความร้อนหลังจากผ่านการต้มนะป้านะ คือมันจะเปื่อย
เปื่อยแล้วสมัย
เปื่อยไปเลยอ่ะแล้วก็
เปื่อยแล้ว
มันจะกินคล้ายๆเหมือนมันเทศนะครับแต่ว่ามันจะติดปลายขมนิดๆแล้วก็บอกได้เลยครับว่าหากินยากมากคุณผู้ชมท่านใดนะครับถ้าเกิดว่ารู้แล้วบอกต่อนะครับเมนูนี้แนะนำโดยป้าพานะครับ สุดยอด
เดี๋ยวใส่นี่นะ
คุณผู้ชมครับมาถึงเมนูที่2ของวันนี้นะครับสตางค์ได้รับเกียรติจากน้าผู้ใหญ่สมรนะครับ ใจดีนะครับจะมาทำเมนูให้สตางค์ได้ชิมลิ้มรสชาติกันนั่นก็คือเมนูอะไรครับ
กะปิผัดไข่ใส่เม็ดแสม
เราจะทำเมนูกะปิผัดไข่ใส่เม็ดแสมครับคุณผู้ชมครับยืนยันเนาะ มาต่อกันด้วยเมนูที่2ที่สตางค์และคุณป้ารวมใจปลองดองปรุงเมนูเด็ดเริ่มต้นด้วยการใส่สะโพกโยกซ้ายขวาเพื่อเตรียมตัวปรุงเมนูที่มีชื่อว่ากะปิผัดไข่ใส่เม็ดแสม เริ่มต้นเมนูนี้สตางค์ได้รับเกียรติจากปูชนียาจารย์พื้นบ้านในแบบฉบับท้องถิ่นนั่นก็คือป้าผู้ใหญ่สมรผู้ที่ไม่เคยสั่นคลอนต่อการทำความดียืนหยัดปกป้องรักษาผืนแผ่นดินด้วยชีวิตกันเลยล่ะครับจากนั้นเราจึงนำกระทะขึ้นตั้งไฟเมื่อน้ำมันเดือดได้ที่เราจึงนำกุ้งแห้งอย่างดีลงไปลอยน้ำมันต่อด้วยการนำเม็ดแสมที่ต้มเรียบร้อยแล้วลงไปทอดให้มีความกรุบกรอบกระชับเต่งตึง
เอากุ้งแห้งให้ก่อน
คุณผู้ชมครับน้าผู้ใหญ่บอกว่านะครับเคล็ดลับในการที่จะหั่นหอมเพื่อไม่ให้น้ำตาไหลอย่างสุดซึ้งนะครับเราจะใช้ไม้ขีดไฟมาวางข้างๆอย่างนี้ครับแล้วก็จากการหั่นได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่า โดยเราจะนำไม้ขีดไฟมาวางไว้ใกล้ๆเขียงหรือว่าเอามาทัดไว้ที่ใกล้ใบหูวิธีการนี้สตางค์ทดลองดูสิ่งที่ได้รู้จากครูภูมิปัญญาเป็นจริงครับไม่มีน้ำตามาสักหยดคราวต่อไปจะไม่ยอมกลัวหัวหดกับหอมแดงอีกแล้วล่ะครับ จากนั้นเราจึงนำหอมแดงและกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองสุกหอมกลุ่นน่ารับประทาน แล้วจึงนำกะปิของดีของที่นี่ใส่ลงไปผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับกะปิจะได้หอม
วิธีการไฟอ่อนของน้าผู้ใหญ่ก็คือยกมันห่างไฟแค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือการปรับความร้อนแบบอัตโนมือ
อัตโนมือ
เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บต่อจากนั้นเราก็จัดการตอกไข่ใส่กระทะผัดให้เข้ากันคลุกให้ได้ที่แต่เห็นทีจะไม่พอแล้วล่ะครับก็ต้องขอต่อกันอีก 2-3 ฟองเมื่อทุกอย่างฟ้องว่าโอเคเราก็ไม่โลเลจัดการใส่กุ้งแห้งลงไปคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงและส่วนผสมประสานกันอย่างลงตัวหอมกลิ่นความชัวร์ของกะปิอย่างนี้เห็นทีจะอดใจไม่ไหวอีกแล้วล่ะครับ
ก็ต้องลองดูน้อยหน่อย ไอ้ครัวที่แผง
น้าผู้ใหญ่บอกว่าเม็ดแสมนะครับคือสตอภาคกลาง
สตอ สตอ
เอาแล้ว
คือ
ภาคกลาง
ถ้ามันออกหวานมากมันจะออกคาว
ผิว หรือว่าลักษณะเนื้อมันอะไรเนี่ยก็เข้าคล้ายๆสตอนะแต่ว่ามันแค่ไม่มีกลิ่นฉุนกันนั่นเองครับ
มัน แต่เรา ไม่ พอไหมความหวานพอไหม
สีสวยซะด้วยเนี่ย
โอ้โหอร่อยกะปิที่นี่ก็อร่อยนะ คุณผู้ชมครับมาถึงเมนูต่อไปนะครับสตังกำลังจะทำเมนูขนมหวานซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าลูกแสม อย่างนี้นะครับก็สามารถนำมาทำเมนูขนมหวานได้ด้วยเหรอครับ
จ้า
น้าผู้ใหญ่จะมาทำอะไรครับ
ข้าวเหนียวมูนทานกับลูกแสมเชื่อม
มาปิดท้ายกับเมนูของหวานที่สุดแสนจะน่ารับประทานกับเมนูข้าวเหนียวมูนกับเม็ดแสมเชื่อมขั้นตอนแรกสุดที่เราจะเริ่มปักหมุดความอร่อยนั่นก็คือการนำข้าวเหนียวแช่กับน้ำใบเตยทิ้งไว้ประมาณ1คืนความหอมหวนชวนให้น่ารับประทานจากน้ำใบเตยจะแทรกซึมเข้าสู่เม็ดข้าวเหนียว
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าอวดของคุณผู้ชมท่านใดนะครับขาดนะอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพราะว่าอย่างนี้นะครับนี่คือขาดแล้วแต่มีร่องรอยของการปะชนเหมือนกับการเย็บผ้าเลยนะแล้วก็ยังใช้ได้เนาะโอเค
จากนั้นเราจึงนำไปใส่หวดนึ่งไฟผ่านไปประเดี๋ยวเดียว ต่อจากนั้นป้าสมรก็จัดการทำน้ำมูลเพื่อเพิ่มพูนความอร่อยเริ่มด้วยการเทน้ำตาลทรายลงไปละลายกับน้ำกะทิตัดรสชาติความเค็มด้วยเกลือให้ออกรสปลาแล่มนิดหน่อยอร่อยนักหนาเชียวละครับเคล็ดลับถ้าจะให้ข้าวเหนียวมูนอยู่ได้นานต้องนำไปเคี่ยวไฟยังไงล่ะครับการมูนก็คือการคลุกเคล้านั่นเองครับค่อยๆคลุกเคล้าผสมผสานให้เข้ากันจนได้ที่เราก็จะได้ของดีอย่างที่เห็นแล้วล่ะครับมาต่อกันด้วยการเชื่อมเม็ดแสม เริ่มด้วยการนำน้ำตาลปี๊บเทใส่ลงไปในหม้อเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนละลายเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเคี่ยวต่อให้พอเดือดปุดๆเราจึงฉุดเม็ดแสมใส่ตามลงไป เคี่ยวต่อไปให้น้ำตาลเหนียวข้นจนเม็ดแสมเริ่มสุกพร้อมเสิร์ฟเราก็ได้เวลาเปิดความสุขที่หอมหวนชวนฉ่ำหวานน่ารับประทานจริงๆเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับคุณป้านะครับตอนนี้ก็เมื่อก่อนเคยป่วยเป็นอัมพาตเหรอครับและตอนนี้ก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็
แต่ก็ยังเป็นอัมพฤกษ์อยู่แต่ก็ยังไม่ยอมบอกสตังค์นะว่าไม่สบายคือยังอยากจะ
อ่า
ทำเมนูเด็ดๆให้สตังค์ได้ชิมนะ ขอบคุณมากครับคุณป้าขอให้อานิสงส์ผลบุญที่เกิดขึ้นนะช่วยคุณป้าหายไวๆ
จ้ะจ้ะ สมพรปาก
สาธุ ที่คุณป้าเองนะครับทำงานเพื่อสังคมมาเพื่อที่จะปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้ไว้เนาะ
อ่าฮะ
น่ารักมาก
ช่วยกัน ช่วยกันอย่าลืมนะสร้างเขื่อนนะเป็นกำลังสำคัญเลยนะ
นะ เป็นกำลังสำคัญเลยนะ คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วนะครับวันนี้สตังค์และก็พี่ป้านาที่นี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อยแต่เหนียว วันนี้ติดเม็ดมะมุนี่เม็ดมะแหมไปแล้ว
ก่อนจะจากลาสตางค์ขอยกย่องเชิดชูคุณค่าสตรีไทยที่มีหัวใจไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ ภารกิจหนักหนาสาหัสที่ต้องยืนหยัดลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิดจากภัยพิบัติธรรมชาติ น้าผู้ใหญ่สมรหญิงไทยหัวใจเหล็กถึงแม้ร่างกายจะโทรมทรุดด้วยโรคาที่ตลาเข้าโทรมซัดแต่ไม่อาจพาพัดหัวใจให้หลุดไกลไปจากฝั่ง แห่งความฝันอันยิ่งใหญ่ก่อนชีพจะลาจากโลกนี้ไปหัวใจขอยอมตายเพื่อรับใช้แผ่นดินแม่แผ่นดินที่ดูแลน้าผู้ใหญ่มาตั้งแต่เล็กจนโต ผืนดิน100,000 กว่าไร่ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ายนยินประทินหูแต่นี่แหละครับคือความจริงที่อยากจะกู่ก้องให้รับรู้ แผ่นดินจมหายกลายเป็นผืนน้ำที่ลุกลามไปทั่วบริเวณชาวบ้านตาดำๆฉะไหนเลยจะหยุดนิ่งรอชะตากรรมไหวจึงเกิดเป็นกองผ้าป่าสามัคคีรวมใจเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะสมทบทุนกับโครงการนี้สามารถติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ของน้าผู้ใหญ่นะครับอย่างน้อยที่สุดสตางค์ก็เชื่อมั่นละครับว่าพลังแห่งความมีน้ำใจในการเสียสละของคนไทยนี่แหละครับที่จะช่วยรักษาผืนแผ่นดินของเราไว้ตราบนานเท่านานครับ